อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับของที่ฮอตฮิตในโลกโซเชียลนะครับผมก็คือ The Ordinary Niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ บวก Zinc หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปกติแล้วเนี่ยจริงๆต้องเล่าว่าส่วนประกอบของตัวนี้นะครับจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับเพราะว่า Niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในในเมืองไทยจะใส่ในพวกเครื่องสำอางไม่ได้นะครับผม zinc หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมข้อดีของมันมีอะไรบ้างล่ะนะไอ้ zinc หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดลิรี่เนี่ย zinc พี ซี เอ ของเขาเนี่ยนะครับจะช่วยปรับสมดุลความมันบนใบหน้าช่วยลดความมันนะครับผม ช่วยลดรูขุมขนด้วยนะครับผมอีกอันหนึ่งก็คือ niacinamide niacinamide นี่เป็นส่วนผสมยอดฮิต ปัจจุบันเลยของคนที่เป็นสิวนะครับผมนอกจากจะช่วย ลดรอยดำรอยแดงแล้วเนี่ยนะครับผม ช่วยแผลเป็นกระตุ้นคอลลาเจนอะไรต่างๆได้นะครับดูแล้วเนี่ยประสิทธิภาพน่าจะดีเพราะ แต่ว่า niacinamide เนี่ยบางทีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเยอะไปนะครับ แต่ประสิทธิภาพออกมาค่อนข้างดีเลยแล้วก็ราคาสำหรับอันนี้นะครับก็ค่อนข้าง ไม่ถือว่าไม่แพงนะเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพนะครับ วิธีใช้นะครับก็ทาทั่วหน้านะครับผมอตอนเช้านะครับจะช่วยควบคุมความมันด้วยนะครับอนอกจากนี้เนี่ย ทาก่อนใช่ไหมเพราะมันจะเป็นเนื้อลักษณะ เซรั่ม fluid นะครับ ทาดังนั้นเราจะทาก่อนในพวกครีมที่เนื้อหนักๆนะครับอันนี้ก็น่าน่าสนใจดีแต่ว่า คือ เปอร์เซ็นต์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นถ้ามีอาการระคายเคืองอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อใช้ปริมาณน้อยลงหรือว่าใช้วันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเห็นว่ามีหลายคนละรีวิวว่าได้ผลดีเดี๋ยวหมอจะ ลองใช้ดูนะครับ